อ่ะพร้อมนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาของระบบสมการ เหมือนกับเมื่อวานเลย แต่ว่าวันนี้เราดูนะ มันจะประกอบไปด้วยสมการดีกรีสอง ประกอบไปด้วยสมการดีกรีสองทั้งสองสมการเลย เมื่อวานเราเรียนสมการอะไรไป เชิงเส้นกับดีกรีสอง เห็นไหม เชิงเส้นกับดีกรีสอง แต่ว่าวันนี้เราจะมาเรียนดีกรีสองทั้งสองสมการ อาจจะครูขอคนที่จะมาช่วยครูสอนแล้วก็มาช่วยครูเรียนไปพร้อมๆกันนะ ขอเป็นสิงหนาถ
อาจารย์โอ้โหอีกแล้ว
อ่ะสิงหนาถ
ครับ
การทำโจทย์ปัญหาของระบบสมการ ที่ครูสรุปไว้3ข้อเมื่อวานเลย พอจำได้ไหม
ฮะ
การทำโจทย์ปัญหา
มีสามข้อไว้เมื่อวาน
ของระบบสมการ จำได้ปะจำได้ไหม
ไม่ได้อาจารย์อาจารย์บอกตอนไหนอะ
ไม่ได้มาทวน ไปพร้อมกัน มาทวนไปพร้อมกัน หนึ่ง เราต้องทำไงก่อน แปล
แปลงโจทย์ให้เป็นสมการ
งโจทย์ ใช่ปะ เราต้องแปลงโจทย์
ครับ
ให้เป็นอะไรนะ
สมการ
เป็นสมการ สอง พอมีสมการสองสมการแล้วเราทำไง
หาค่า
ใช่ หาค่ามันคือการแก้ระบบสมการ แก้ตามปกติตามที่เราฝึกมาอย่างช่ำชอง ช่ำชองปะ
<laughs> หน่อยครับ
ฝึกมาอย่างเชี่ยวชาญ แล้วก็สุดท้ายอย่าลืม สรุปคำตอบ เพราะว่าบางทีเราอาจจะได้ค่า x กับค่า y ออกมาใช่ไหม แต่ว่าครูไม่รู้ไง
ครับ
คนตรวจอะเขาไม่รู้ว่า x คืออะไรอะ y คืออะไร เพราะนั้นเราต้องสรุปคำตอบด้วย
อ๋อ
โอเคมาเริ่มตัวอย่างที่1 สิงหนาถอ่านประโยคแรก
จงหาจำนวนบวกสองจำนวนซึ่งผลบวกของจำนวนทั้งสองคูณด้วยผลต่างของจำนวนทั้งสองเท่ากับ40
งงไหม
อืม
นิดนึง อ่ะต่ออีกหน่อย ต่ออีกหน่อยก่อน
ครับและสามเท่าของผลบวกของกำลังสองของแต่ละจำนวนเท่ากับ267ส่วนสอง
เขาบอกว่าให้หาอะไรนะ
จำนวนบวกสองจำนวน
จำนวนบวก2จำนวน อันนี้คือโจทย์ให้หา จำนวนบวก2จำนวน เพราะนั้นมีกี่ตัวแปรเนี่ย มีกี่ตัวแปร
สองตัวแปรครับ
2ตัวแปร สิงหนาถ ให้เป็นตัวแปรอะไรกับตัวแปรอะไรดี
ครับ x เป็นตัวแปร x เป็นจำนวนแรก y เป็นจำนวนที่สองครับ
ครูให้ x แทนจำนวนแรกนะ แทนจำนวนแรก y แทนจำนวนที่สอง สิงหนาททำแล้วเหรอ
ครับ เปล่าครับ
ชีตอยู่ไหนเนี่ยชีตอยู่ไหน
อยู่บนโต๊ะผมไม่ได้หยิบ
โอเค เพราะนั้นเดี๋ยวกลับไปปีใหม่จดใส่ชีตแล้วเอามาส่งครูด้วยนะ
ครับ
x แทนจำนวนแรก y แทนจำนวนที่สอง ประโยคต่อมาเขาบอกว่าไงนะ
ซึ่งผลบวกของจำนวนทั้งสองคูณด้วยผลต่างของจำนวนทั้งสองเท่ากับ40
ผลบวกของจำนวนทั้งสองเขียนยังไงดีผลบวกของจำนวนทั้งสอง
x บวก y
ใช่เพราะว่าจำนวนทั้งสองของเราคือ x กับ y ผลบวกของจำนวนทั้งสองก็เป็น x บวก y และผลต่างของจำนวนทั้งสองอะ
x ลบ y ครับ
x ลบ y เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับเท่าไหร่
40ครับ
เท่ากับ
40
40เพราะนั้นเราได้สมการแรกแล้ว สมการ
เอ๊ะครับ
มีคนเข้าร่วมแป๊บนึงนะ สมการแรกของเราคือ
x บวก y
x บวก y ทำไมกัน
คูณ x ลบ y เท่ากับ 40
ใช่คูณนะ คูณกับ x ลบ y เท่ากับ40
ครับ
สิงหนาถลองดู x บวก y คูณ x ลบ y มันคือสูตรอะไร จำได้ไหมมันคือสูตรอะไร
ส่วนอะไรอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้อ่ะ
หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังจะได้เป็นอะไร
หน้า หลังคูณหน้าลบหลัง ได้อะไรอะทุกคน
ได้อะไรทุกคน ดูเราลองกระจายถ้าเราจำไม่ได้เราลองกระจายเข้าไปกระจายทีละตัวคูณกันเลย x คูณ x ได้
x x กำลังสองครับ
x กำลังสอง x คูณลบ y
ได้ลบ xy
ลบ xy ต่อไปเส้นสีส้ม y คูณ x
ได้ x บวก xy
บวก xy บวก y คูณลบ y ได้ แหละ
ลบ y กำลังสอง
ลบ y กำลังสองเพราะนั้น
ลบ y ลบกำลังสองเท่ากับ4
สูตรมันคืออะไร อะไรที่ลบกันแล้วเหลือศูนย์หมดไปอะไรที่ลบกันแล้วเหลือศูนย์หมดไป
หน้ากำลัง x y ครับ
x y หมดนะเพราะฉะนั้นครูลบเพราะนั้นสูตรนี้มันก็คืออะไรหน้ากำลังสองลบ
หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง
หลังกำลังสอง ถ้าเราจำได้เราก็จะไม่ต้องคูณกระจายโอเคไหม
ครับ <laughs> ผมจำไม่ได้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จำได้ครูรู้ ต่อไปประโยคต่อไป
และ3เท่าของผลบวกของกำลังสองของแต่ละจำนวนเท่ากับ267ส่วน2
3เท่าของผลบวกเขียนยังไง
3เท่าของผลบวก ก็
3แน่ๆใช่ไหม3เท่าคือ 3แน่ๆ
สาม
คูณกับผลบวก
สามคูณ x บวก y
ของกำลังสองของแต่ละจำนวนด้วย เพราะนั้นมันไม่ใช่ x บวก y ธรรมดาแต่มันเป็น x อะไร
x กำลังสองบวก y กำลังสอง
ใช่ x กำลังสองบวก y กำลังสองเพราะว่าเขาบอกว่ากำลังสองของแต่ละจำนวน โอเคไหม เพราะนั้นมันเป็น 3คูณ
ครับ
x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ
267ส่วน2
เพราะนั้นครูได้สมการที่สอง สมการที่สองของครูคือ3คูณ x กำลังสองบวก y กำลังสอง เท่ากับ267ส่วน2
สองครับ
คราวนี้เราเห็นมันเป็นเศษส่วนใช่ไหม
ครับ
ถ้าเป็นเศษส่วนเนี่ยมันจะคิดแบบไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ไม่ค่อยลื่นไหลเพราะนั้นทำยังไงให้มันเศษส่วนมันหายไปดี
ครับ ครับ คูณสองทั้งหมด
เอา2ไปคูณตลอดสมการใช่ไหม
หรือเปล่าเอาสองย้าย ครับ
นำ2คูณ สมการ2ได้อะไร เสียหน้าได้อะไร
ได้หกได้หกแล้วก็วงเล็บ มันต้องคูณข้างในวะครับ
เดี๋ยวค่อยกระจายเนาะ
เท่ากับ 267
คราวนี้กระจายเข้าไป6กระจายเข้าไป
เป็น6 x กำลังสองบวก6 y กำลังสอง
เป็น 6x กำลังสองบวก 6y กำลังสองเท่ากับ
267ครับ
267เพราะนั้นเราได้2สมการแล้ว โอเคไหมได้2สมการแล้ว
ครับ
ครูให้สมการนี้เป็นสมการที่3นะเพราะว่าครูมีนี่แหละ1
ครับ
2ครูให้อันนี้อันใหม่เป็น3กับ
สี่ครับ
โอเค3กับ4 คราวนี้เราจะใช้วิธีกำจัดตัวแปรหรือแทนค่าตัวแปรดี
ผมกำจัดตัวแปรได้ไหมครับ
กำจัดตัวแปรสมมุติว่าข้อนี้เราอยากกำจัด x สมมุตินะ ต้องการ กำจัด ตัวแปร x กำลังสอง กำจัดตัวแปร x กำลังสองเราก็ต้องไปดูสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองว่ามันเท่ากันยัง
ยังครับ
เท่าไหม
ยังไม่เท่าครับ
ไม่เท่าทำยังไงดี
คูณหกเข้าไปครับ
คูณ6เข้าไปสมการอะไรคูณ6
สมการที่สาม
ครูนำ สมการที่3คูณ6ได้อะไร
6 x กำลังสองลบ6 y กำลังสองเท่ากับ240
เท่ากับ240เนาะ คราวนี้เราไม่สนใจสมการ3แล้ว เรามาดูสมการใหม่ของเราให้เป็นสมการที่
ห้า
5 เรามาสนใจสมการที่5ดีกว่า สมการที่4กับ5หน้า x เท่ากันยัง
เท่ากันแล้วครับ
เครื่องหมายเหมือนหรือต่าง
เหมือนครับ
เหมือนเอาไปทำอะไรเครื่องหมายเหมือนเอาไปทำอะไร
ลบครับ
เอาอะไรไปลบอะไร สมการอะไร
เอาสมการที่สี่กับสมการเอาสมการที่สี่ไปลบสมการที่ห้า
4ลบด้วย5นะ
ครับ
4ลบด้วย5โอเค นำ4ลบด้วย5จะได้ อะไร
ลบกันเลยใช่ไหมครับ
เอามาเขียนก่อนเอามาเขียนก่อน
6x กำลังสอง
6x กำลังสอง
บวก 6y กำลังสอง
บวก 6y กำลังสอง ลบอะไร
ลบ 6x กำลังสอง ลบ 6y กำลังสอง
เท่ากับ
267ลบ240
คราวนี้เราดูหน้าวงเล็บหน้าวงเล็บมีเครื่องหมายลบทำยังไงก่อน
คูณเข้าครับ
กระจายเข้าไป เครื่องหมายมันจะเปลี่ยนถูกไหมเพราะนั้นเอาวงเล็บออกได้อะไรสิ่งขนาด
ครับ ก็จะเป็น 6x กำลังสองบวก 6y กำลังสอง ลบ 6x กำลังสองบวก 6y กำลังสอง
บวก 6y กำลังสอง เท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับอะไรสิ่งขนาด
เท่ากับ 27
27คราวนี้เรามาดู อะไรแล้วลบกันอะไรลบกันแล้วเหลือ0หายไปอ่ะ
6x กำลังสองครับ
6x กำลังสองนะ ลบกันแล้วหมดไปเนาะ 6x กำลังสองลบ 6x กำลังสอง เหลือ0 เพราะนั้นเราได้
ครับ 12y กำลังสองเท่ากับ27
ใช่ ต้องการ y กำลังสองย้าย12ไปทำอะไร
หารครับ
คูณอยู่ย้ายไปหาร คราวนี้ต้องการ y เดียวทำยังไงอ่ะต้องการ y เดียว
ใส่รูทครับ
ใส่ root y กำลังสองเท่ากับ root
27ส่วน 2
27 ส่วน
ส่วน12
12ซึ่งการเขียน root แบบนี้ครูสามารถเขียนแบบนี้ก็ได้ root 27ส่วน root 12ได้ใช่ปะ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเพราะนั้น หา y เดียวอันนี้ได้ y เดียวแล้ว y เท่ากับ root 27ส่วน root 12ทำให้มันง่ายขึ้นได้ไหมทำเป็นรูปอย่างง่ายได้ไหม
ตัด ให้มัน
รูท 27ทำให้เป็นอะไรทำให้เป็นอะไรก่อน
ตัด ทำให้เป็น
เป็นรูปอย่างง่ายได้อะไร
3กำลัง3ครับ
ใช่ใช่ มันคืออะไรนะ3คูณ 3คูณ 3
คือ คูณ3 คูณ3
3เหมือนกัน2ตัวเอาออกไปนอกรูทได้
ได้
ได้1ตัวใช่ไหม
3ได้ครับ
3 รูท3 ได้3 รูท 3ต่อไปรูท 12อ่ะ
2 รูท 3ครับ
ได้2 รูท 3อะไรตัดกันได้ไหม
รูท 3ครับ
รูท 3ตัดรูท 3 เหลือ
เหลือ 3ส่วน2
3ส่วน 2แต่ว่าอย่าลืมนะว่า <coughs> กำลังสองเราต้องบวกลบใช่ไหม
ครับ
เราต้องบวกลบ เราต้องใส่ค่าบวกลบด้วย ต้องเป็นบวกลบบวกลบหมดเลย แต่เราไปดูโจทย์ข้อนี้ ไปดูโจทย์นะ <coughs> เขาสนใจจำนวนบวกหรือจำนวนลบ
จำนวนบวกครับ
เพราะฉะนั้นคำตอบเราเอาแค่ค่าเดียวคือ
ค่าบวกครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นครูสนใจแค่ y เท่ากับ3ส่วน 2โอเคนะ
ส่วน2
ค่าบวก
ครับ
เพราะเขาไม่สนใจจำนวนลบ
ครับ ครับ
โอเค สิงหนาถต่อนี้จะจบข้อแล้ว <laughs> ไหวนะ ไหวนะ
<laughs> สบายครับ
อ่ะ ได้ค่า y แล้วหาค่า x ยังไงดี
เอา y ไปแทนครับ
<coughs> เอา y ไปแทน ครูขอเขียนตรงนี้นะ นำ y ไปแทนใช่ปะ
ครับ
นำ y เท่ากับอะไร
นำ y เท่ากับ3ส่วน2
3ส่วน 2แทนในสมการอะไรดี
3ครับ
แทนใน3สมการ3ลอกลงมาก่อนจะได้ไม่ผิดเนาะ x กำลังสองลบ
ครับ
y กำลังสองเท่ากับ40ลอกสมการ3ลงมาก่อนจะได้ไม่งง อะไรเป็น y เปลี่ยนเป็น3ส่วน 2เพราะฉะนั้นตรงนี้
ครับ
ต้องเปลี่ยนเป็น
x กำลังสองลบ3 3ส่วน2กำลังสองครับ
เท่ากับ
40
40ก้อนนี้ ลบอยู่ย้ายไปฝั่งหนึ่งเป็น
บวกครับ
ครูย้ายไปบวกนะ เท่ากับ40บวก3กำลังสองส่วน2 3ส่วน2ทั้งหมดกำลังสอง ลองดูวงเล็บนี้ มันคืออะไร มันคือ3กำลังสองส่วน2กำลังสองใช่ปะ
ครับ
ได้เท่าไหร่3กำลังสองส่วน 2 กำลังสอง
9 ส่วน4 ครับ
ได้9ส่วน4บวกลบเศษส่วนได้ไหม
ได้ครับ
ได้เท่าไหร่
ได้169
169เพราะว่าอะไร นำ4ไปคูณใช่ปะ
ครับนำ4ไปคูณครับ
นำ4ไปคูณ4ส่วน4คูณทั้งเศษและส่วน
ส่วน
เพราะนั้นเราจะได้เป็น169 อ่ะเดี๋ยวลัดไป เดี๋ยวครูขอเขียนละเอียดนะ ได้160บวก9ส่วน4ส่วน4เพราะนั้น x กำลังสองเท่ากับ169ส่วน4หา x เดียวหายังไงถึงขนาด
ใส่รูทครับ
ใส่รูทเหมือนเดิมเลยเป็นรูท169ส่วนรูท4 x เดียวเท่าไหร่
ครับ x เดียวเท่ากับ13ส่วน2ครับ
ถูกต้อง13 13 169เนาะ2 2 4เพราะนั้นอย่าลืมสรุปคำตอบครูได้แล้วค่า
ครับ
x ที่เป็นบวกจริงๆอันนี้ต้องเป็นบวกลบนะอย่าลืมใช่ไหม
ครับ
ต้องเป็นบวกลบแต่เราสนใจแค่ค่าบวกเพราะนั้นเราต้องเป็น
ครับ บวกครับ
x เท่ากับ13ส่วน2มาตอบโจทย์ถามอะไร
โจทย์ถามจำนวน
จำนวนบวก2จำนวน
ครับ
ตอบจำนวนบวกทั้ง2จำนวนคือจำนวนแรกคืออะไรค่า x ใช่ไหม
13ส่วน10 13ส่วน2ครับ
13ส่วน2และจำนวนที่2คือ
3ส่วน2ครับ
3ส่วน2โอเคทุกคนตบมือให้สิงหนาถ <laughs> เก่งมาก
Number one.